เพลี้ยไฟไรแดงแมลงหวี่ขาวนะคะ ลูกค้าวันนี้จัดชุดจบทุกแมลงปากดูดค่ะลูกค้าเป็นชุดสิบไร่นะคะ จัดให้เลยค่ะลูกค้าตัวแรกก่อนเลยค่ะแซดมิดาค่ะลูกค้าเป็นยาเพลี้ยตัวเก่งตัวแรงเลยค่ะเขาชื่อสารสามัญว่าอิมิดาโคพริดค่ะลูกค้าสูตรทั่วไปนะยาจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ขวดนี้นะคะลูกค้าค่ะดูไกลๆค่ะเข้มข้นที่สุดค่ะลูกค้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นตัวเก่งตัวแรงออกฤทธิ์ได้ไวเลยค่ะลูกค้าทุกเพลี้ยได้หมดค่ะเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเพลี้ยหอยจักจั่นนะคะลูกค้าใช้ได้ค่ะแล้วก็แถมแมลงหวี่ขาวด้วยค่ะลูกค้านะขวดนี้นะคะลูกค้าค่ะเก่งเพลี้ยแล้วก็แมลงหวี่ขาวค่ะและคู่ของเขานะก็คือตัวนี้ค่ะลูกค้าสไปรอนค่ะยาไรตัวดังเลยค่ะชื่อสารสามัญว่าสไปโรไดโคเฟนนะคะลูกค้าเป็นยาไรกลุ่มใหม่เลยค่ะกลุ่มยี่สิบสามทั้งคุมไข่แล้วก็กำจัดไรในขวดเดียวเลยค่ะแถมคุมไข่นานสุดสามสิบวันค่ะลูกค้าทั้งไรขาวไรแดงจบที่ขวดนี้เลยค่ะคู่นี้นะคะลูกค้าขนาดห้าร้อยซีซีกับสองร้อยห้าสิบซีซีนะคะลูกค้าค่ะใช้คู่กันเลยค่ะต่อน้ำห้าร้อยลิตรค่ะลูกค้าฉีดพ่นได้สิบไร่เลยค่ะทั้งสองตัวนะคะลูกค้าเก่งทั้งคู่เลยค่ะและเป็นยาเย็นค่ะลูกค้าฉีดได้หมดเลยค่ะทุกพืชทุกช่วงฉีดผ่าดอกได้ค่ะทั้งเพลี้ยไรแล้วก็แมลงหวี่ขาวนะคะลูกค้าจบทุกแมลงปากดูดเลยค่ะจัดไปได้เลยค่ะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ